พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของมอบขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านของจังหวัดตราดจำนวนสามราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดตราดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลตราดจำนวนสามรายได้แก่จ่าเอกพานุวัฒน์แสนศักหารจ่าเอกทัดภูมิเรือนมูลและจ่าเอกกำพลวารักดีในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณาโปรดให้พลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานช่วยเหลือทหารที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจำนวนหนึ่งร้อยชุดณกองพันทหารราบที่หกกรมทหารราบที่สองกองพลนาวิกโยธินกองทัพเรือตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด โดยมีพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการป้องกันจันทบุรีและตราดผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดตราดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมจากนั้นพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขผู้แทนพระองค์ยังได้เดินทางไปเชิญถุงพระราชทานและกระเช้าเยี่ยมแด่กำลังพลทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดตราดจำนวนสามรายที่ปัจจุบันยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตราดด้วย